สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดินสามสิบหกพาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแนวข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ตัวอย่างโจทย์นะครับในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้าสิบคนได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับยี่สิบ ปรากฏว่าครูคิดคะแนนผิดไปสองคนคนแรกอ่านจากสิบเป็นสิบเจ็ดคนที่สองอ่านจากสิบสี่เป็นสิบสองจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ถูกต้องโจทย์ลักษณะอย่างนี้นิยมนะครับออกสอบเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเรามาฝึกทำกันนะครับ อันดับแรกถ้าเราวิเคราะห์นะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนห้าสิบคนนะครับโจทย์บอกว่านะครับค่าเฉลี่ยเท่ากับยี่สิบปรากฏว่าครูคิดผิดนะครับก็คือคนแรกจากสิบเป็นสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเป็นไงครับ จากสิบเป็นสิบเจ็ดก็คือ คิดเกินนะครับ เกินจากความเป็นจริงไปครับ เกินไปเท่ากับเจ็ด เสร็จแล้วคนที่สองนะครับอ่านจากสิบสี่เป็นสิบสองเพราะฉะนั้นครูอ่านนะครับผิดพลาดก็คือ ขาดไปนะครับเท่ากับ สองคะแนนเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามสเต็ปพื้นฐานแล้วนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่มัน ต้อง ต้องเป็นตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ต้องน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเดิมก็คือยี่สิบแน่นอนนะครับเพราะเราก็ตัด choice ข้อที่สองกับข้อที่สี่ทิ้งได้เลยนะครับคำตอบก็น่าจะอยู่ choice ที่หนึ่งหรือไม่ก็ choice ที่สามเอาเราก็มาลองทำดูนะครับจากศูนย์นะครับ x bar นะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ sigma x ก็คือผลรวม ของข้อมูลส่วนด้วย n คือจำนวนข้อมูล โจทย์กำหนดนะครับ n มานะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือยี่สิบก็คือ x bar เพราะงั้นเราก็ต้องหา ผลรวมของเลขนะครับผลรวมของจำนวนเดิมก่อนนะครับ ผลรวมของ จำนวนเดิมนะครับข้อมูลเดิมที่ ผิดพลาดนะครับเราก็จะได้ซิกมา x นะก็เท่ากับ x bar โจทย์กำหนดมาคือ ยี่สิบนะครับคูณ กับจำนวนก็คือ ห้าสิบอ่าตัวนี้ก็มาจากนะครับย้ายข้างใช่ไหมครับซิกมา x ก็กลายเป็น x bar คูณ n นะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็นนะครับยี่สิบพี่ก็เอามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับเป็น x bar นะครับ คูณด้วย n นะครับ n ก็คือห้าสิบพอเราก็ได้ซิกมา x เดิมออกมานะครับซิกมา x เดิมคูณกันก็ได้เท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ใน ผลรวมของข้อมูลเนี่ย หนึ่งพัน เนี่ยนะครับก็คือเกินจากความเป็นจริงไปเจ็ด ขาดไปห้านะครับถ้าเกินก็คือเป็นลบนะครับขาดก็คือบวกเพราะนั้นก็กลายเป็นลบเจ็ดนะครับ บวกสองอ่าหลักการคิดตรงนี้นะครับ เราก็ต้องคิดให้ได้นะครับพี่ก็ใช้หลักการจำก็คือเกินจากความเป็นจริงนะครับเอาไปลบนะครับถ้าขาดนะครับหรือน้อยกว่าความเป็นจริงเอาไปบวกก็กลายเป็น ข้อมูลนะครับจำนวนข้อมูลเดิมนะครับผลรวมข้อมูลเดิมก็เอามาลบออกเจ็ดแล้วก็บวกสองก็กลายเป็น หนึ่งพัน เป็นลบห้าถูกไหมครับ หนึ่งพัน ลบห้าก็จะได้เท่ากับ เก้าพัน นะครับไอ้เก้าร้อยเก้าสิบห้านะครับ ได้เป็น เก้าร้อยเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็กลายเป็น ซิกมา x ก็คือบทรวมข้อมูลอันใหม่ที่ถูกต้องนะครับ โจทย์ก็ถามว่านะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ถูกต้องได้เท่าไหร่เราก็ x bar ที่ถูกต้องครับ ก็เท่ากับซิกมา x ก็คือตัวนี้นะครับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วนะครับผลรวมที่ถูกต้องแล้วคือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ส่วนด้วยจำนวนนักเรียนครับจำนวนนักเรียนก็เท่ากับห้าสิบเหมือนเดิม หารกันออกมาก็ได้เท่ากับ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ x bar ที่ถูกต้องเท่ากับ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ข้อนี้ก็ตอบ ข้อที่หนึ่งนะครับอ่าน้องๆก็ไปฝึกทำดูนะครับไม่ยากนะครับ